สวัสดีค่ะ วันนี้สองดา อยู่ที่ฮาร์เบอร์แลนด์สาขาเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะคะ พี่ลินเข้าไปแล้วพี่ลินกำลังเข้าไปแล้วยาดา ตาเอ๋ มีเด็กไม่กล้าลงละหนึ่ง มีเด็กขึ้นไปแล้วไม่กล้าลงมา กลัวซะงั้นลงพร้อมพี่ สนุกไหมคะ ขอบคุณพี่ด้วย ขอบคุณค่ะ ว่าตัวเองอยากขึ้นแต่ตัวเองไม่กล้าลง
ไม่อยากได้น้อยน้อยจัง
พี่ลินไปนู่นแล้ว พี่ลินไม่รอพี่ลินไปนู่นแล้ว ยาดาจะไปแล้ว เอาได้ค่ะได้ พี่จะเอาอีกรอบเหรอคะ พี่มาเดินฝั่งนี้สิลูก พี่มาเดินฝั่งนี้จะได้เดินง่ายๆ พี่ข้ามมา ตัวพี่ข้ามมา เดินตรงนี้ ไม่เอาเชือกให้อ่ะพี่เชือกไปด้วย นะคะเราจะมา ยาดาจะมาแล้ว มาแล้วนะคะสองสาวสองดาวจะมาแล้ว One two three go ว้า สนุกไหมคะ เก็บด้วย รอพี่เขาลงมาก่อน ไป พี่ลินขึ้นไปละ พี่จะลินรอน้องยาดาด้วยลูก รอแม่ด้วยเด็กรอแม่ด้วย นั่งได้ไหมคะ กอดอกกอดอกไปเลยจะดาไม่รอไปก่อนแล้วไปเลย เดี๋ยวรอแม่ด้วย ไปไหนอ่ะ แม่ไปขึ้นทางนี้ได้ไหมแม่ขึ้นไม่ได้ มันของเด็กมันเล็กเกินไป จ้าเอ๋น้องมาพอตรงนี้แล้วนะคะ เหนื่อย อันนี้บรรยากาศคร่าวๆ ของเครื่องเล่นนะคะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากกับถ้าเทียบกับ อะไรนะพัทยา เขาจะมีหลายโซนแล้วมีเยอะกว่านี้นะคะ ราคา เด็ก400ผู้ใหญ่150ผู้สูงอายุเกิน60ฟรีค่ะ แม่เหนื่อย
ไม่เหรอ
จ้าลูก ไปสิคะปะ ตามเด็กค่ะตอนนี้
นี่นะแม่นี่นะ
เราต้องอย่างนี้ตรงนี้อ่ะกว้างๆ ต้องมุมวายลืม ไปเลยลูก แม่เดินตามไปเลย สูงจังเลย อันนั้นไปไหนลงรูข้างล่างเหรอ ลงวันไหนลงรูข้างล่างเหรอคะ น้องอ่ะนะมันยาวนะไปได้ไหม ยาดารอแม่ก่อนยาดา พี่ไปสิพี่ไปสิ เดี๋ยวยาดามันสูงมากนะน้องจะไปแล้วใช่ไหมน้องรอพี่ก่อน
โอ้ย ไม่ได้
มาตามพี่ไปตามไปตามพี่ พี่ตามน้องไป
น่ากลัว
แม่ไปรอข้างล่างนะ
ไม่ได้นะแม่
ไปขึ้นไปตามน้องเกาะไงเกาะเหมือนที่ตัวเองเกาะอ่ะน้องไปแล้วน่ะน้องไปแล้วหนุนมันไม่เร็วมันค่อยๆไปเห็นไหมมันค่อยๆเลี้ยวไปมันไม่เร็ว น้องอยู่ข้างล่างรอละไป อ่ะ ก็ต่อยไปไต่ไปเอาขาไต่ไป พี่เพื่อนรออยู่ข้างหลังเร็วๆถ้าอย่างนี้ไม่ต้องมาเล่นแล้วนะ
เพราะว่า จะอยู่เดียวให้ หนูจะให้แม่
เร็วน้องอยู่ข้างล่างคนเดียว
ลงไปใช่ไหม
สไลด์เหรอคะ อ้าวน้องหายเป็นกระจกกระจก ว้ามีบอลเรืองแสงด้วย ยิงเป้ายิงเป้าลูกพี่เขาใส่แล้วยิงเลย นี่เป็นที่ยิงเป้านะคะ ถ้าบอลอยู่นี่ละยิงเป้า อ๋อไม่ถึง เอาลูกบอลใส่นี่ โน่นไงถึงแล้ว น้องอยากเล่น อ่ะ
ไปทางนี้ไหม
กดฝั่งนี้นะ กดฝั่งนี้กดฝั่งนี้ลูกกดฝั่งนี้ เล่นก่อนเล่นก่อน นั่นไงโดนแล้ว โดนแล้วลูก อาดามสไลเดอร์นี่นะลูกอาดาดูพ่อเล่นสไลเดอร์นี่สไลเดอร์นี่ นี่นี่นี่ ทางไหนต่อคะ ทางไหนลูก อันนี้ทางลงทางลงเลยทางลง ต้องไปขึ้นฝั่งโน้นลูก พี่เดินลิงไปทางไหนมาเนี่ย
เมื่อกี้มันมีอันนู้นด้วยนะ
อันไหนลูก นี่ดูเพื่อนเล่นนี่เล่นไหม ไอ้มันดึงดึงเหรอลูก
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้
มันดึงดึงเหรอ
ไม่แต่อะไรขึ้นไม่ได้หรอ
ขึ้นทางไหนขึ้นทางนี้ลูกไปทางนี้ ยาดา ทางนี้ไปทางนี้ลูก เอาขึ้นทางนี้ลูก ขึ้นไหม พี่ดาเลนพี่ดาเลน มาทางนี้ลูกอ่ะ
จะไปไหนอ่ะ
ไปรูนู้นยังไงลูกอ่ะ เข้าตรงนี้เข้าตรงนี้ พี่ดาเลนมาลูก ตรงสไลเดอร์ฝั่งนู้นลูกนู่นนู่นสไลเดอร์ไหมคะ รอแม่ด้วยรอแม่ด้วย อ่า ตูดแม่
ที่มันมีที่ แบกด้วยนะแม่แม่แม่
อะไรลูก
แม่ตาม
น้อง อะไรลูก
ที่จะไปเล่นของเล่น
อะไรลูก เล่นฝั่งไหนลูก มันเป็นโซน ต่อของ ได้ลูก พี่จะเล่นไปไหน เหนื่อย แม่เอาน้องขึ้นมาแม่เหนื่อยอ้าวไปแล้วไม่รอแม่แล้ว ลงไปแล้ว เดี๋ยวนะมีไฟเรนโบว์ด้วยสวยจังเลย ว้าวคนป่าหรือเปล่ากลัวกลัวกลัว เหนื่อยแม่เหนื่อยมากเลย จ้า นี่แน่ ไปได้ โหไฟสวยมากเลยถูก ลากฝั่งนี้ลากฝั่งนี้ ได้ไหมคะ ไหวไหมอ๊บเออเก่งมากนั่นแหละนั่นแหละเออเก่งมากลูก นั่นมาเราทางนี้นะ
ลงมาทางนี้ทางนี้นะคะลงมาทางนี้
ค่ะ มาเลย เย้ ลากไปเลยลากไปเลย <laughs> อันนี้มันเล็กๆไม่เร็วมากนะเด็กก็ชอบ เย้ ไปดาวไปเลยลูก ไต่ขึ้นข้างบนนะคะ อะไรลูก แม่กำลังตามน้องมา อ่ะพี่ดารินหายไปแล้วไม่รู้ลูก โอ้ยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ถึงยังอ๊บ อ๊บเย่ถึงแล้วเย่ เราแม่ก่อนพร้อมยังเอาเลย1 2 3ว้า <laughs> เอาไม่เอา แม่เหนื่อยหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย น้องจะขังแม่เหรอ อาขาหนีบกันยังอ่ะพร้อมยัง โอเค1 2 3อีกรอบ
โมโห
โมโห พี่อยู่บนจอแล้ว พี่อยู่บนจอแล้ว <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวาลงซ้ายขวาซ้ายขวา นั่นแหละนั่นแหละถูกต้องถูกต้องถูกต้อง เออนั่นแหละนั่นแหละ เอาอีก สบายลูก สีแดงสีแดงสีดำ ดูตัวอย่างเหรอ
ก็คือตัวอย่างแบบ
อ๋อระบายแบบตัวอย่างเหรอคะ
ได้ก็เป็น
ระบายแบบตัวอย่างใช่ไหมคะ
แม่มันจะได้ไง เดี๋ยวต้องจะไปตัวอื่น น้องก็จะไปตัวอื่นใช่ไหม ก็จะไปตัวอื่น
ค่ะ ตรงนู้นมีของเด็กเล็กอะตรงนู้นน้องเต้นของได้
เป็นตัวเด็กเล็กเดี๋ยวต้องเป็นตัวเด็กเล็กโอเคไหมเดี๋ยวได้ไป
ใช่ฝั่งโน้นไงฝั่งโน้นไงไม่ให้ดูไอ้น้องมาพักระบายสีนะคะแต่ฝั่งโน้นมีของเด็กเล็กนั่นน่ะ
อ๋อ
ฝั่งนู้นมีที่เล่นของเด็กเล็ก
ทำได้ไหม
ได้สิคะระบายสีเสร็จก็ไปเล่นตรงนู้นได้
เจ้าน้ำมูตอน
จ้า
แน่นอน อันเนี้ย เฮ้ย แม่น้ำมันเป็นก็จืดเลยอ่ะ ดูนี่ดิน้ำก็จืด
จ้า
จืด ดีแต่ก็นะ ต้องดูตัวอย่างแบบนี้
จ้า
เนี่ยน้ำมันจำจำ เนี่ย
พี่ส่งทำไมอะลูก
อ่ะ